สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับของแปลกของหายาก ที่คนโบราณเชื่อกันว่าเป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์ คนมีวิชาจะนำเอาของสิ่งนี้ไปทำเป็นมวลสารในการสร้างของขลังของเสน่ห์ ของแปลกที่ว่านั้นก็คือ กาบหมากคาบต้นค่ะ ปกติโดยทั่วไปแล้วกาบของหมากจะอยู่บนยอด แล้วก็จะประกบกันอยู่ แต่กาบหมากที่แปลกและหายากนี้ กาบของมันจะร่วงลงมาอยู่กลางลำต้น แถมเป็นวงแหวนรอบต้นอีก ของแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆค่ะ ถือว่าเป็นของแปลกของดีที่หายาก และวิธีการเอากาบหมากออกที่ถูกต้องก็คือ ต้องเอาออกทางยอด เพราะฉะนั้นถ้าลำต้นสูงจะต้องตัดลำต้น พอที่จะเอากาบของมันออกทางยอดได้ ห้ามฉีกออก เพราะถ้าหากฉีกออกแล้ว กาบหมากนั้นก็จะไม่มีความขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ใดๆอีก เมื่อได้กาบหมากออกมาแล้ว คนสมัยก่อนจะนำไปต้มใส่น้ำ กินบรรเทาอาการไข้ทับระดู บางพื้นที่ก็จะนำไปผูกกับหัวจอมของแหที่ใช้จับปลา เพราะโบราณเขาว่าถ้าหากมีกาบหมากคาบต้น อยู่บนหัวจอมของแห เวลาทอดแหไป ปลาจะติดแหเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับนักไสยเวทที่มีวิชาอาคม หากต้องการหมากคาบต้นมาทำมวลสารในการสร้างเครื่องรางของขลัง จะต้องคล้องเป็น ผูกเป็น รู้วิธีถอนวิธีเอา ที่ทำได้ง่ายแล้วก็ถูกต้องตามธรรมเนียมโบราณด้วย โดยไม่ต้องโค่นต้นเพื่อที่จะเอาทางหมากค่ะ การเอาของแบบนี้ต้องรู้จักพลี รู้จักวิธีทำ ของที่ได้มาจึงจะขลัง ยิ่งต้นหมากที่มีอายุเยอะๆ ต้นใหญ่ๆสูงๆ กาบหมากคาบต้นก็จะยิ่งขลังยิ่งแรงค่ะ กาบหมากคาบต้นนี้จะนิยมนำไปทำคุณไสยด้านเสน่ห์ ทำให้คนรักคนหลงเหมือนกาบหมากคาบต้น ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วฝากกดไลค์และติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ